ครับสวัสดีครับผมกายไทยเอเวอเรสต์นะครับศูนย์อำเภอแม่จันนะครับ วันนี้เราอยู่สวนปอกการนะครับ บ้านห้วยสายขาว อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้มา ติดตามรอบที่สี่นะครับ นี่เราฉีดพ่นไปละสามครั้ง ครับมาดูกันนะครับ เป็นจะได้เป็นจะได้พงปอกความรู้สึกเหรอนี่
ออกมาดู
พูดดีขึ้น ครับ ดีขึ้นก็ครับ
อืม
ครับ จากต้นนี้เนาะออกซึมๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ไหลละ ครับไหลละ ครับไป นี่กี่มีดแต่บอลนี่กี่นี่ ได้กี่มีด
นี่ต้นนี่
ครับได้กี่มีดบอลนี่
ห้ามีด
ห้ามีดนะครับนี่นะครับ ครับห้ามีด ครับเดี๋ยวไปพอต้นพุ่นป่ะ
เป็นแค่ต้นเลย
<laughs> พอต้นที่สองครับ มาได้ที่อี้เนาะก่อนเนาะ ครับพอต้นที่สอง ครับกินเลยป่ะสามมีด พอละต้นที่สอง ครับต้นที่สอง โอ้ครับกินเห็น มีดสองมีด ครับ รู้สึกว่าหน้านิ่มขึ้นก็ป่ะ
มีอยู่
ดีอยู่เนาะครับ อ่า ครับน้ำยางก็เริ่มมาแล้วนะ ครับน้ำยางก็เริ่มมาละ จากรอบแรกนี่บ่มีเนาะ บ่มีสักน้อยนะ โอ้มาแล้วนี่ครับนี่
มันเข้ามาทองเลยนะเอง
เริ่มไหลแล้ว ครับเห็นไหมนะ นี่น้ำยางก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่ ครับน้ำยางเริ่มมาละเริ่มไหลละ ครับ เริ่มไหลละ ครับพอต้นที่สามบ่ ต้นที่สามต้นไหนป้นเนาะ อันนี้ปอวานไปหนึ่งรอบหน่อย ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำไปกี่รอบปอ
สอง
สองรอบ
สองนี่
ครับ แต่รู้สึกว่าดีขึ้นนี่เนาะ
นี่
ครับดีขึ้น กี่มีดปอนี่ กี่มีดครับนี่
นี่ สี่นี่
สี่มีดนะครับกึ่งก้องนะครับ จากต้น รอบแรกมีน้ำยางนะปอ ครับอันนี้หายแล้วนะครับต้นตายหนึ่งนะครับที่ได้ ทำการรักษารักษาไปสามครั้งนะครับสามรอบ นี่ครับ ไหลตามมีดแล้วครับนี่ ครับ รักษาไปสามครั้ง ครับ นี่นะครับ ดูครับการไหลครับต้นไตนึ่งนะครับนี่นะครับที่รักษาหายแล้ว เนี่ยดูการไหลนะครับ ครับ ครับรักษาไปแล้วครับครับขอบคุณครับ
ก่อนที่ออกเขากรีดไปเถอะคน
ครับมาก้อนมาออกเนาะปอเนาะ กรีดบนก็ได้กรีดอย่างก็ได้เนาะครับเนาะอันนี้
ปล่อยต้น
ครับอันนี้เรารักษาไปสามรอบเนาะ ครับนี่ก็หายละ
ตีหลอก
ครับ ครับครับผม